ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งจ้า อยู่กับตาจร๊ยและก็น้องเล็กนะจ๊ะทะเลสร้างของเราวันนี้ เป็นวันอังคารที่ไม่ค่อยจะสดใสนะคะ อากาศร้อนเปรี้ยงปร้างค่ะ แต่เมื่อวานฝนตกนะคะ อืมได้เลิกเบิกชัยแล้วค่ะ ติดป้ายค่ะพี่น้องคะติดป้ายแล้วเด้อเอาสแกนสแกนเบิ้งเบิ้งมันจักหมื่นจักแสนเอา นี่ ติ้ง จำนวน สี่สิบแปดหมื่น <laughs> สี่แสนแปดหมื่นบาทถ้วนครับผม งานสานี้นะครับอ้าวหัวหน้าจร๊ยวางลงแล้วจ้ะ อ้าว ตั้งดีๆรอๆเด้อหัวหน้าเด้อ
มือยัง
บ่หูแล้วอยู่คนอยู่เทิงรถเนาะ <laughs>
เนาะ เออ ไหนก๊อฟ
แม่นบ่ <laughs> ตาฉันเข
มือทางไหน
เดี๋ยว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 เอานี่วัดกัน เอ้ย ทางนี้เอาลงทางนี้อ่ะ หัวหน้ายกของหัวหน้าขึ้นน้อยหนึ่งเออโอเค อืม เฮียบอกว่าเอารถไถไปเฮ็ดไฟน้ำเด้อว่าสัน รถไถจอห์นเดียนะ งาอ่าโครงการขุดลอกสระสายโทสองเหนือ ชุมชนบ้านสายโทสองเหนือค่ะ โครงการขุดลอกสระ นี่ โอ้โห เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ
สี่แสนก็เสียวได้
เย้ สี่แสนมีเสียวฮะ
ทำอยู่เท่าไหร่สิบแปดวันครับ
สี่แสนมีเสียวค่ะ ทุกคน
สิบแปดวัน
สิบแปดวันจ้า แต่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะงานสากระได ผ่านไหม เอฟ ซี อ๋อผ่านไหม เดี๋ยวจะเพิ่งลงรถก่อนแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยหัว
ถ่ายรูปส่งให้เรานำเด้อ
เออ ใส่ ไอ้ผึ่งว่าต้องยกทางนี้ขึ้นอีกหน่อยนึง เฮ้ยตาฉันเอียง <laughs> เออ หน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียก็ว่าอีกพากันติดไปยังไงพากันตาเอียง <laughs> วางวางติดงานสาใดสาสายโทษสีบอ <laughs> เออลุงน้องเฮียตาเขเลยเพิ่นว่า เฮ้ยแดดแม่ ถ้าฝนมากมาบักคักเลยเด้อแดดสับประเภทนี้
มุมโปรระเบิดไฟ
ไปเอาไปหาซื้อน้ำอีก
ไปซื้อน้ำอีกเหรอ โอ้
วิ่งรถไปโจร
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายรูปก่อน
มาเที่ยวทางปิงเหรอ
ปีเด้ ประมาณหน่อย ปีทาง อืมเสร็จสับเรียบร้อย นี่ล่ะค่ะ สะอาดสะอ้าน สะอาดหูสะอาดตา เขาเอาป้ายมาเขาไปติดแล้วเขาก็สิเมื่อแล้วไป เฮาก็สิขี่รถไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ยจักสิไปใส่ดอก ที่แรกว่ามื้อนี้สิแล่นงานเด้อแต่พอดีป๋าบ่ว่างป๋าติดธุระป๋าเยยนะ ติดธุระเฮาก็เลย เอ้ยเชอเฮาก็เลยบ่ได้มีงานออกค่ะทุกคนพักผ่อนไปหนึ่งอีกหนึ่งวันซะ เมื่อวานหัวหน้าก็พักผ่อนนี่ ได้โกนตั้น เข้าออกแล้วล่ะพี่น้องให้ไปตัดผมก็ไปไปไปตัดไอ้ขี้ข้านในหัวหน้าก็ได้ ปุ่นขี่รถไปกับน้องเล็กทะเลสาแล้ว โอ้รถเด้อล่ะเอ้ยรถเด้อมอไซค์เด้อ เสร็จสับเรียบร้อยค่ะบายบายงานสะสายโท ใส่โทใส่โทสองเหนือเออเนาะ อ่ะเดี๋ยวหัวหน้าสิไปเฮ็ดหยังอีกเฮาก็ตามติดไปเรื่อยๆนี่ล่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องค่ะท่านสิบ่พลาดการทำงานของหัวหน้าจร๊ยสักนิดเลยโอเคนะคะสักครู่ค่ะ ต่อค่ะทุกคน <laughs> เป็นละช็อตละช็อตเนาะ อ่ะหลังจากใส่ ใส่ไออะไรนะป้ายเสร็จแล้ว นี่ค่ะ สามคันจอดสนิท จอดสนิทก่อนนะคะวันนี้ นี่ เจ้าแคทก็อยู่นู่นแหละน้องส้มก็อยู่นี่แหละส้มเช้ง ไอ้ส้มเช้งก็อยู่นี่ คุณปู่รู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  อันนี้อันนี้ถังน้ำของใคร เราอยากรู้มากเลยอ่ะเพราะว่าเคยจำได้ว่าแต่ของซื้อแถังน้ำแล้วนี่อยู่บ้านมันเห็นแค่สองอัน
ไม่รู้
ไม่มาวะ หัวหน้าจรถก็จะไปซื้อน้ำก็จะไปเป็นผู้ชาย ขายน้ำวันนี้แป๊บหนึ่ง นะคะทุกคนค่ะโอ้ยเบิ่งจอดกันเลี่ยงสับลาพี่น้องค่ะนี่แหละหลังร้านของ หลังร้านทีมงานเรื่องแสงก็เป็นจังซี่ละเด้อพี่น้องค่ะ หมดงานแล้ว บ่มีงานออกแล้ว ไปซื้อรถนะเอาไปซื้อน้ำตอนไปเอารถอย่าลืมเด้ออย่าเอาลืมเอารถไถไปน้ำเด้อเอาแผนเป็นต่อไฟเหรอครับกลับมาไว้รู้เรื่องไหม
ทำไม่เป็นหรอกจอนเดีย
เขาไม่ได้ให้หัวหน้าทำเขาให้หัวหน้าขับไป
เออบอกว่าทำไม่เป็น จอนเลีย <laughs> เจ้าเรนเดียร์
ถ้าเอาไปให้เขาเช็คสายไฟให้เขามันสิแพงบ่คือพอ
เช็คสายไฟไหน
ไฟรถ
เป็นยัง
มันเปิดเครื่องเสียงบ่ได้เนาะ
เอาไปผู้อ้วนแล้ว
ก็สิแบเดี๋ยวมันหันก็ได้
มันต้องทดตรงไหนเลยต้องให้มันดูว่าไอ้ตรงที่ ต่อไอ้สวิตช์ข้างหน้าไอ้ข้างหน้านั่นน่ะ ลำโพงข้างหน้าน่ะ เพราะว่ามันถอดออกไม่รู้ว่ามันได้พันในปฏิพาอะไรหรือเปล่าน่าฟิวน่าจะขาด เอาไปให้มันบึ้งแป๊บเดียววะ ก็จักบาทเอา
ว่าสิเขาลานมันเลยไหม
ไปวะ
บ่มันเห็นรถอยู่คันนั้นคันหนึ่งอยู่
อีไปก็ เขาก็ไล่ให้ เห็นเลย
เออวางสั่นแล้ว
ไปเราไปซื้อน้ำ ไปถ่ายไม่ เข้าไซส์สองไปถ่ายรถมาอยู่กำลังตัก
ไหน
ข้างในเลยตรงซื้อน้ำน่ะ
อ๋อ ไปแล้วคุณ <laughs> ยังตรงตีงตัวตีงตัวตีง คุณ <laughs> แล้วมื้อนี้น่าจะได้ใส่ใบผ่านรถเกตนะคะใบผ่านรถเกตกอดถอดไปละ น่าจะได้ใส่ ก็เห็นว่ามันสิมีหมองบดหมองเกตอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งอยู่ว่าเขาสิว่าจั่งใด อ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายไปพร้อมๆกับคลิปนี้แล้วจะแมนมาพบพอกันใหม่เด้อคิดฮอดหลายๆเด้อ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนได้จ้ะสวัสดีค่ะ